สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญ ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุ เสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมารับฟัง เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า พี่น้องครับ การฟังศาสนา ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความ อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นหัวใจที่มีความสงบแล้วก็เกิดความสุข ผมเคยเห็น บรรยากาศของคนที่มาฟังศาสนา มีความสุข ตั้งใจฟัง แล้วก็บางครั้งนะครับก็มีความรู้สึกไปกับการบรรยายนั้นๆแต่หลังจากบรรยายจบแล้วเนี่ยพี่น้องครับพี่น้องเชื่อไหมว่าคนที่มาฟังบรรยายเนี่ย เขากำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือคนที่เป็นโรคหนักๆที่อาจารย์เนี่ย เตรียมจ่อละ บางครั้งเนี่ย อาจจะจมปลักอยู่กับความทุกข์ แล้วก็ถึงขั้นไม่อยากจะไปทำอะไรเลยแต่เขา ใช้โอกาสสุดท้ายของชีวิตของเขาเนี่ยในการแสวงหาความรู้ในการฟังศาสนาแล้วก็เตรียมเสบียงให้พร้อม ในวันที่เขาจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับดังนั้น เราอยากให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่มีความสงบมีความสุข มีความสุขุม มีอีหม่านที่มั่นคงพี่น้องพยายามฟังเรื่องศาสนาให้ บ่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อฟังแล้วก็ทบทวนตัวเอง นะพิจารณาที่ตัวของเรานี่แหละ แล้วก็นำสู่การปฏิบัติ วันนี้เราคุยกันถึงมุฮัรรอมะมินันนิซานะครับบทนี้ยาวมากนะหลายเรื่อง นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ผู้ชายที่ฮารอมในการแต่งงานกับผู้หญิง อย่าว่าแต่ผู้หญิงฮารอมนะผู้ชายฮารอมก็มี นะซึ่งมุฮัรรอมะมินันนิซาเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยที่ฮารอมที่จะไปนิกากับผู้หญิงเนี่ยอันเนื่องมาจาก ผู้ชายคนนี้มีภรรยา ครบสี่คน อ่าพูดง่ายๆว่าใช้โควต้าเต็มแล้ว นะ ถ้าจะไปมีคนที่ห้า คนที่หกคนที่เจ็ดหรือจะคนที่สิบเอาว่ากันไป การแต่งงาน นับตั้งแต่คนที่ครบสี่ไปแล้วแล้วไปแต่งงานเพิ่มเนี่ย การแต่งงานนั้นถือว่าไม่ซ้อใช้ไม่ได้ บางคนถามว่าอาจารย์มันจะไม่ซ้อได้อย่างไรล่ะ ก็ในเมื่อวลีก็มี นะมหัดก็มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีพยานก็มีมันก็ครบชารัตเงื่อนไขมันก็ครบรุกลนี่ รุกลนะครบแต่ชารัตไม่ครบ รุกลนะครบพี่น้องครับแต่ชารัตหรือว่าเงื่อนไขของเจ้าบ่าวเนี่ย มัน ไม่ครบเลยทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยขาดคุณสมบัติ นะ อ่าไม่นับ ว่าเป็นเจ้าบ่าวที่สามารถทำการนิกาห์ได้เพราะ เจ้าบ่าวคนนี้ มีภรรยาเต็มโควต้าแล้ว นะซึ่งก็พูดกันตรงๆว่าใน ประเทศอาหรับนี้เนี่ย เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับสำหรับ ผู้ชายที่จะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน นะอันนี้ จาก ประสบการณ์ที่ เคยไปเรียนหนังสืออยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ด็อกเตอร์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย สมมติสิบคนเนี่ยนะพี่น้อง อ่าจะมีอยู่ไม่สักกี่คนหรอกประมาณสามคนสี่คนนะหรือสามคน แปลว่าอีกเจ็ดคนเนี่ย จะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน คำถามว่า แล้วเขา อยู่กันได้อย่างไร ก็แน่นอนนะครับ สิ่งที่ เป็นจุดมุ่งหมาย ร่วมกันก็คือว่าการพาครอบครัวไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตราบใดที่ผู้ที่เป็นสามีไม่ได้ทำผิดต่อหลักการศาสนาผู้ที่เป็นภรรยาก็ยอม นะที่จะ เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม และก็มาคำนึงถึง ความรับผิดชอบอามานะห์สิทธิต่างๆว่าได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า เช่นนาฟะกอฮ์ ดูแลได้ดีไหม ห้องหับต่างๆบ้านที่อยู่อาศัย นะ ได้เตรียมเอาไว้ให้กับภรรยา ครบหรือไม่ ลูกที่มีด้วยกันได้รับผิดชอบดูแล มากแค่ไหน เมื่อเอาข้อดีตรงนี้เนี่ยมาคิดคำนวณดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าสามีของเรานั้นจะมีครอบครัวเพิ่มแต่ก็ไม่ได้บกพร่องในอามานะห์หน้าที่ แต่สำหรับ คนที่ไม่ได้ทำตามหน้าที่ที่บอกเนี่ยเขาก็จะเอาอารมณ์ตัวเองเนี่ยนำหน้า แปลว่า เอาหลักการศาสนาเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง ศาสนาบอกว่ามีได้เอามีได้แต่ถามว่าแล้วตกลงคุณรับอามานะห์ครบไหมล่ะ ไอ้ประเภทที่ให้เมียทำมาหากินเลี้ยงดูเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นะมันมีความ คิดอย่างหนึ่งว่าการหาภรรยาเนี่ยก็คือการหาคนมาช่วยกันทำมาหากิน หาคนมาช่วยกันทำมาหากินกลายเป็นว่าภรรยา ส่งเงินเลี้ยงสามีอัลลอฮฺอักบัรซึ่ง ไอ้แบบนี้เนี่ยมันงงนะ ทางตรงกันข้ามเนี่ยความเป็นจริงก็คือ ต้องรับมาดูแล และก็บอกก่อนนะว่า เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยผู้หญิงจะต้อง มีความ สะดวกสบายมากขึ้น แต่จะมาหนักในเรื่องของการเลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลบ้านอันนี้เป็นเรื่องปกติของสตรีอยู่แล้ว ถ้าแต่งงานมาแล้วจะไม่เลี้ยงลูกอันนี้ผมว่าแปลก ถูกไหม กลัวการมีลูกกลัวการเลี้ยงลูกไม่อยากอยู่กับเด็กอันนี้เป็นสตรีที่มีความแปลกประหลาด เพราะสตรีที่ดีเนี่ยก็คือเขาก็จะมีความอ่อนโยนกับเด็กรักเด็กโดยเฉพาะลูก อยากที่จะให้นมลูกไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปกินนม วัวนมแพะนมแกะอยากให้ลูกกินนมจากเต้านี่แหละ แต่ถ้ามันไม่มีก็อีกเรื่องนึง อยากให้ลูกอยู่ในการดูแลของเรามากที่สุด อยากเห็นเขาเติบโตมาตั้งแต่วัยทารกแบเบาะจนกระทั่ง ส่งเข้าโรงเรียน นี่คือ อามานะห์ ที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ที่เป็นคุณแม่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การแต่งงาน ถ้าเราพิจารณาจาก กฎเกณฑ์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าใจถึงหลักการและเหตุผลตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกปฏิบัติเฉพาะ บางกฎบางข้อ แล้วก็บกพร่องในบางข้อแน่นอนชีวิตมันก็จะไม่ราบรื่น ผมเคยเจอเพื่อนนักเรียนด้วยกันที่ อายะของเขาเนี่ยเป็นด็อกเตอร์สอน ในวิชาตัคริตหะดีษ ปรากฏว่าด็อกเตอร์เนี่ยแกก็มีมีประชุมนะแต่คือแกมีตำแหน่งในรัฐบาลด้วยนะ ด็อกเตอร์บางคนนี่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนะ อันนี้ในประเทศคูเวตเนี่ย ปรากฏว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนที่เราจะไปเรียนหนังสือเนี่ยเราก็เหมือนกับสายตรงอะเนาะ ปกติเนี่ยเราจะรู้ว่าด็อกเตอร์ลาขาดเนี่ยมุตะซิรนะ ลา ก็คือตอนที่ไปถึงหน้าห้องแล้วก็มีป้ายประกาศว่าด็อกเตอร์ลาก็กลับบ้าน นะซึ่งบางทีมันก็แหมอ๋อหรอนั่งรถไปเนาะ เออคือถ้า ถ้ามันเป็นเสียสตังค์นี่ผมก็ว่าอาจจะมีเครื่องมีอะไรบ้างแต่ว่ามันเป็นรถฟรีอะเนาะพี่น้องมันทุนรัฐบาลอ่ะ อ่าก็ถือว่าคาบนั้นไม่มีเรียนถ้าไม่ถ้ามีคาบเดียวก็กลับบ้านกลับหอมานอนแต่ถ้ามีก็เอาเวลาที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็มาทบทวนมุรอญะอะห์เตรียมตัวเข้าสู่คาบเรียนต่อไป มุฮาดอเราะห์ต่อไป ปรากฏว่า วันนั้นก็ไม่ค่อยสบายก็เลย นะสอบถามนะ ไปที่ ลูกชายของด็อกเตอร์คนนี้นะครับซึ่งก็มาเจอกัน ก่อนเวลานะ ก็ถามว่าเออวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ยอจะมาไหม เขาบอกว่าวันนี้ยอเนี่ยไม่ได้นอนที่บ้าน ไม่ใช่เวรที่ยอจะมานอนที่บ้านก็เลยไม่รู้ไม่ได้ออกมาด้วยกัน เออเขาก็พูดกันชัดเจนว่าเอออายอเขามีภรรยา อ่ามากกว่าหนึ่งคนมะเขาก็เป็นหนึ่งในภรรยาวันไหนที่เป็นวันที่มะเขาอยู่เนี่ย อายอก็จะมาก็ออกจากบ้านด้วยกันบางทีมามหาวิทยาลัยมารถคันเดียวกันเลย แต่วันไหนที่ ไม่ใช่วัน เขาก็ต้องมาเองนะซึ่งเป็นโตแล้วนั่นเด็กมหาลัยพี่น้อง นะก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะออกมาหรือเปล่า ก็บอกกับพี่น้องว่า ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยพี่น้องนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ประเด็นคือว่ามันทำไม่ถูกไงมันก็เลยเกิดปัญหา อันนี้อันนี้อย่าว่าแต่มีมากกว่าหนึ่งเลยมีคนเดียวก็ทำไม่ถูกก็เยอะพี่น้อง มีคนเดียวก็ทำไม่ถูกก็มีแต่เรากลับบอกว่าอ๋อไม่เป็นอะไรแต่พอเวลามากกว่าหนึ่งปั๊บเนี่ยทำอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ถูกก็ถูกจับจ้อง นะบางคนบอก อาจารย์เราจะไปสร้างปัญหาทำไมทะเลาะกันเปล่าๆ ก็ถามว่าแล้วมีคนเดียวไม่ทะเลาะเหรอมีคนเดียวก็ทะเลาะ ใช่ไหมคนเดียวก็ทะเลาะสองคนก็ทะเลาะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนเดียวหรือสองคนประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราได้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามที่หลักการศาสนาว่าหรือเปล่า พี่น้องครับ ในบทวันนี้เนี่ยวาญิบจำเป็นจะต้องให้ความเที่ยงธรรมระหว่างภรรยา นะเที่ยงธรรมเที่ยงธรรมยุติธรรม นะ ตรงข้ามก็คือการไปซอเลมไปอาธรรม นะอันนี้อย่าว่าแต่มีมากกว่าหนึ่งเลยคนเดียวก็เหมือนกันนะต้องให้ความยุติธรรมกับภรรยาเหมือนกัน ไม่เอาเปรียบภรรยาไม่ละเมิดในสิทธิของภรรยา นั้นไม่ได้หมายความว่ามีสองคนแล้วจะจะจะอาธรรมมีคนเดียวไม่อาธรรมไม่ใช่คนเดียวก็อาธรรมได้ บ้านช่องไม่กลับ ไปนอนค้างกับเพื่อนไปนู่นไปนี่นะปล่อยให้ภรรยาอยู่บ้านคนเดียว นะไอ้นี่ก็ไม่ถูกต้องถ้าไม่ได้มีเหตุมีอะไร ถูกไหมครับนั้น การยุติธรรมเนี่ยความยุติธรรมหรือความเที่ยงธรรมเนี่ย ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการ สร้างครอบครัวนะ ให้เกิดความ ร่มเย็นเป็นสุข คราวนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงอนุญาต ให้มีภรรยาเนี่ย หลายคนได้แต่ถูกจำกัดไว้ที่สี่คน และจำเป็นจะต้องให้ความเที่ยงธรรมระหว่างพวกนางในเรื่องของหนึ่งอาหาร สองที่อยู่อาศัยสามเครื่องนุ่งห่มสี่ที่นอน และของใช้อื่นๆนะ โดยไม่จำแนก ว่าคนไหนรวยคนไหนจน งงไหม คือบางทีเนี่ยเราเราเราให้ภรรยาตามฐานะ สมมุติเนาะภรรยาคนแรกเนี่ยเป็นลูกคุณหนู อ๋อเหรอตระกูลดังอ่ะ บ้านมีตัง ใช่ไหมบ้านมีตังปรากฏว่า พอเวลาเราจะซื้อของอะไรให้กับภรรยาปั๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นของแบรนด์เนม บ้านที่เตรียมให้นางก็ต้องเป็นบ้านที่เตรียมความพร้อมความสะดวกสบายนะ ติดแอร์ทั้งบ้านเลยทั้งหลังเลย อ่าโอ้โหนึกว่าโรงแรมเนาะ <laughs> ปูพรมอย่างดีไอ้บางนี่ เหมือนกับ อะไรนะพวกกระทรวงการคลังอ่ะหรอเบิกเบิกจ่ายกระจายหมด นะ ทั้งๆที่ภรรยาเองก็อาจจะไม่ได้เรียกร้องแบบนี้แต่ว่า เมื่อเขาเป็นลูกคุณหนูเป็นคนมีตังแล้วเนี่ยเอามาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนว่าอายอเขาจะว่า ก็เลี้ยงดีเลย อันนี้ไม่ได้ว่าปัญหาพี่น้องมีปัญหามีตังนี่คนมีตัง พอปรากฏว่าพอไปแต่งงานคนที่สอง พอไปแต่งงานคนที่สองนี่ไปได้ คนจนมาอ๋อหรอพอดีไปแจกถุงยังชีพ <laughs> นะสมมุติเนาะ เออสงสารคนนี้มากเลย แกก็หลอย่อกับทางหนึ่งแม่ก็ทางหนึ่ง นะบ้านที่อาศัยอยู่ก็เมื่อก่อนก็อยู่บ้านเด็กกำพร้า วันนี้มาอยู่หอพัก นะย้ายจากหอพักไปคราวนี้พอจะเตรียมบ้านเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ ทำหลังเล็กๆพอ งงไหม คือบ้าน บ้านหลังแรกเนี่ยหมายอย่างราชวัง อันนี้หมายถึงเงินเงินสามีนะ อ่าคนอื่นปลูกให้ในอีกเรื่องนึงนะ <laughs> คือบางคนเนี่ยไม่รู้ไอ้บ้านที่อยู่หลังแรกเนี่ยบ้านใคร บ้านภรรยามก็เลยใหญ่ อ่าไอ้บ้านหลังที่สองเนี่ยบ้าน <laughs> บ้านสามีทำเองก็อาจจะเล็กอันนี้อีกเรื่องนึงแต่นี่กำลังพูดถึงว่าในกรณีที่สามีเป็นคนเตรียมให้ทั้งหมด ก็เลยไปไปบอกกับภรรยาคนที่สองว่าไอ้แค่นี้ก็ดีแล้วเมื่อก่อนแกอยู่ที่ไหนเมื่อก่อนอยู่สลัม นี่มีบ้านเป็นของตัวเองเห็นไหม จะไปเหมือนกับไอ้นี้เขาไม่ได้เพราะว่าไอ้นี้คนโตเนี่ยเขาอะไรเขาลูกคุณหนูอันนี้ไม่ถูกพี่น้องบาป นี่แหละเรียกว่าไม่ยุติธรรม โดยไม่จำแนกว่าภรรยาเราเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ต้องเหมือนกัน นี่มันมีความคิด แบบอกุศลอยู่ อ่าต้องเปย์ภรรยาคนที่หนึ่งให้เยอะแล้วไปจำกัดจำขวนกับ ภรรยาสอง อยู่แบบขอโทษนะสถานะขอโทษนะเหมือนเมียน้อยซึ่งไม่ถูกในอิสลามอิสลามเราไม่มีเมียหลวงเมียน้อยครับอิสลามเราคือ ภรรยาเหมือนกันทั้งหมด ดังนั้น ถ้าอยากจะไปดราม่าไปดูหนังไปดูละครนู่นแหละใช่ แต่ถ้าในหลักการศาสนาอัลลอฮ์ ให้สถานะเธอทั้งสองเหมือนกัน แบ่งมรดกก็ได้เท่ากัน เรียกคำนำหน้าเป็นภรรยาก็เหมือนกัน สามารถเปิดเผยได้เหมือนกัน ไปไหนก็ต้องแนะนำได้หมดนี่ภรรยาของฉันนี่ภรรยาของฉัน ไม่ใช่คนนึงแหมบอกภรรยาพออีกคนนึงเป็นไงเงียบกริบ ให้เดินห่างๆ อันนี้ก็ไม่ถูกพี่น้องเนี่ยบ้านเรามันเป็นบางทีมันมีนะไอเอาลักษณะของละครเอาละเอาหนังมา และก็มาใช้ในชีวิตจริงซึ่งอันนี้ไม่ใช่แนวทางอิสลาม อิสลามเราพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ ต้องให้ความเป็นธรรม นะไม่มีการจำแนกนะ ว่านางจะมาจากคนจนคนรวย นะครับหรือจะอยู่ในตระกูลสูงหรือตระกูลธรรมดาหากชายคนใดกลัวว่าจะเกิดความบกพร่อง และก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามที่ศาสนากำหนดเอาไว้ ก็ห้ามในการที่เขาจะมีภรรยา หลายคน กลายเป็นของฮารอมทันที ถ้าเราเป็นคนที่ไม่สามารถจะบริหารจัดการตรงนี้ได้ นะพี่น้องลองดูนะว่า ในฮุกกลมการแต่งงานภรรยา สองคนนี้เนี่ย จะมีที่ทำถูกสักกี่คนและไอ้ที่ทำไม่ถูกอีกสักกี่คน ถ้าเราเอาบรรทัดฐานของด้านศาสนาเนี่ยมาจับ เห็นไหมครับว่า ในมุมตรงนี้เองเนี่ย ศาสนาให้ความสำคัญนะครับ คราวนี้ต่อมาว่า ถ้าเขาสามารถตอบสนอง นะตามสิทธิ ของเหล่าภรรยาได้สามคน แปลว่ามีความสามารถอยู่ที่สามคน เตรียมที่พักไว้นะมีบ้านสามหลัง นะหรืออัดห้องสามห้องก็ได้แล้วแต่ในห้องพักสามห้องค่ากับคงกับข้าวหารออกมาได้สามเนี่ยพอดีเลย ถ้าเกินกว่านี้นะไม่ได้แล้วเนี่ย ส่วน ที่สี่เนี่ยทำไม่ได้การ ห้ามแต่งงานคนที่สี่ก็จะถูกบังคับ งงไหม คืออย่างนี้พี่น้องผู้มีมาทั้งหลาย หนึ่งคนถ้าให้ความยุติธรรมไม่สามารถเลี้ยงคนที่สองได้มีหนึ่งมีคนที่สองบาป บางคนมีสถานะอัลฮัมดุลิลละห์มีสถานะมีความเป็นอยู่ที่ดี ได้สองคนเนี่ยได้ แต่มีคนที่สามแล้วบกพร่องทันทีอยุติธรรมทันทีเนี่ยก็มีได้สองคนมีที่สามบาป บางคนได้สามคน นะถ้ามีที่สี่บาป ก็มีได้สามคนฮาลาลได้สามคน แสดงว่าจะแต่งมากกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพของ บุคคลนั้นๆอ่าบางคนก็ไปไปเอาหุกกลมของคนที่มีได้คนเดียวเนี่ยมาครอบคนที่สองงงไหม ก็ไอ้บางนี่มันมีสองคนแต่เราเนี่ยไปเอาหุกกลมของคนที่หนึ่งคนที่มีได้หนึ่งคนเนี่ยมาบอกเฮ้ยมึงต้องมีคนเดียวเพราะอะไรเพราะ เราไปเข้าใจเอาคนที่มีหนึ่งมีได้หนึ่งคนเนี่ยมาครอบกับคนที่สอง เช่นเดียวกันคนก็มีสามคนก็ไปเอาหุกกลมของคนที่มีได้สองคนมาครอบ ซึ่งอันนี้ต้องพิจารณาตามรายบุคคล นะ ดังนั้นเนี่ยอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราเอาไว้เนี่ย นะ ก็คือฟังกีฮูมาตอบะละกุมฟังกีฮูมาตอบะละกุมมินันนิซามัสนาวะซุลาซะวะรุบะ ฟะอินคิฟตุมอัลลาตะดิลูฟะวาฮิดะตันเอามามะละกัตอัยมานุกุม ซาลิกะอะดะนาอัลลาตะอูลู นะ ก็จงแต่งงานนะ กับผู้ที่ดีในหมู่พวกเจ้า ในหมู่สตรีสอง คนหรือสามคนหรือสี่คน แต่ถ้าพวกเจ้าเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่จะให้ความยุติธรรมไม่ได้ ก็จง แต่งงานแค่คนเดียว นะเอามามะละกัตไอมานุกุมนะ ฟาวาฮิดะฟาวาฮิดะก็หมายถึงให้ มีผู้หญิงแค่คนเดียวพอ นะครับหรือไม่ก็มือขวาตรงนี้ก็หมายถึงทาสีหรือทาสผู้หญิง นั่นคือสิ่งที่ใกล้ยิ่งกว่า ในการที่พระเจ้านั้นจะไม่ลำเอียง นะพูดง่ายๆก็ก็คืออย่าเอาบาปมาใส่ตัวถ้าเรา มือไม่ถึงไม่มีความสามารถรายได้เรายังไม่สามารถจะ cover นะสามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงแม้กระทั่งคนแรกเลยเนี่ยก็ยัง <laughs> ดูแลได้ไม่ดีพอเนี่ยก็อย่าได้ริที่จะ มี มากกว่าหนึ่งเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นปัญหาแล้วก็กลายเป็นอาธรรม นะ ทั้งคู่เลยนั้นก็จะเป็นปัญหามากกว่าจะเป็นประโยชน์นะครับส่วนเรื่องของความกำหนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นเรื่องที่รองลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน